สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพากันไปกินชาบูนะคะ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยถามคุณแม่ว่า
ชาบูมันคือมาจากไหน
เพื่อให้หายความสงสัยนะคะ เราก็เลยพาน้องฮาชิมาที่นี่เลยนะคะ ชาบูดีไลท์นะคะ
ครับ
ก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาจำได้นะคะว่าเขาเคยมาแล้ว
ออกเป็นห้องของเล่นนะคะ
ไม่เชื่อไปฟังเสียงเขาดูนะคะ
แล้วห้องของเล่นอยู่แล้ว เคยมาจริงๆที่ไหนมาแล้วมาลง
อาชีชอบไหมครับ
ก็
ร้านมันเป็นไงลูก
เราไปชอบกิน
สวยไหมอะ
เปิดให้หน่อย
ร้านสวยไหม
ก็เคยไม่เคยจะ
ร้านสวยไหม
เคยแล้วสวย
ปะถึงที่หมายแล้วจะรออะไรคะ เดี๋ยวสองพี่น้องก็จูงมือกันเดินเข้าไปในร้านอาหารเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะเดินไปถึงเนี่ยพี่ฮานะเขาก็บ่นด้วยนะคะ ไปฟังเลยค่ะ เขาบ่นว่าอะไร
แล้วเดินไปไวร้อน ประเทศไทยร้อนมากร้อนมากเราไปทำให้ดึกร้อนมากร้อนมากร้อนมาก
สองพี่น้องก็จูงมือกันเดินไปแนวแนวเลยนะคะ ไม่ได้รอคุณป๊าเลยนะคะ ด้วยความที่วันนี้เขาก็ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ก็คือเป็นมื้ออาหารมื้อแรกของเขานะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็มีการวัดส่วนสูงนะคะ ถ้าเกิดเด็กที่สูงเกิน หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไป แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ก็คือจ่ายครึ่งราคานะคะ แล้ววันนี้เราก็เลือกเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เซต สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ โอ้โห มีหลากหลายมากเลย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะคะสำหรับชาบูดีไลท์ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เลือกมาทานชาบูที่นี่นะคะ เพราะว่าน้องฮานะเนี่ยติดใจกับของเล่นนะคะ ที่มีให้เล่นเพลินๆระหว่างที่รับประทานชาบูกันไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราสั่งอาหารไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวน้องฮาชิเนี่ยเอาน้องหมามาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันว่าน้องฮาชิเนี่ยเล่นอะไรกับน้องหมากันค่ะ
หมา ลำบากแล้วนี้ ว้า
รออาหารสักพักก็เริ่มเบื่อแล้วนะคะ ก็เลยมาเล่นของเล่นอย่างที่คุณแม่บอกไปนะคะ ว่าที่ติดใจเพราะว่าที่เนี่ยเขามีของเล่นให้เด็กๆได้เพลิดเพลินกันระหว่างที่รออาหารกันด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวไปชมภาพกิจกรรมกันนะคะ ว่าเด็กๆเขาเล่นอะไรกันบ้างนะคะ
ป้าดู
รออาหารกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณปานิงก็เริ่มให้น้องฮานะกับน้องฮาชิเนี่ยฉีดสเปรย์ที่มือนะคะ ทำความสะอาดเพราะว่าไปหยิบจับสิ่งของนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดหยิบอาหารทานเข้าไปเนี่ย ก็จะอาจจะมีเชื้อโรคได้นะคะ ทุกครั้งที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ย คุณปานิงก็จะเป็นคนดูแลเรื่องการฉีดสเปรย์ให้เด็กๆทุกครั้งเลยนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ น้องฮาชิก็เริ่มทานเฟรนช์ฟรายแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณแม่พาไปชมบรรยากาศการกินชาบูกันค่ะ
ตักไอติมกันครับไปทางนี้ทางนี้ นี่ไงลูกไอติม เอารสอะไรดีอ่ะ
ไปตักไอติมมาเรียบร้อยนะคะ ครั้งนี้ก็เอามาสามรสชาติเลยนะคะ น้องฮาชิก็ชิมทุกรสชาติเลยนะคะ สามถ้วยนี้จะหมดไหมคะทุกคน <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สำหรับการกินชาบูของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ